สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไก่จ๋าเช่นเคยอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ กี่เดือนแล้วเนี่ยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเที่ยวนะคะซึ่งวันนี้นะคะ ไก่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวอำเภอโขงเจียมกันนะคะ ซึ่งจะไปที่ไหนบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ซึ่งการไปโขงเจียมครั้งนี้นะคะ เรานะคะไม่มี plan อะไรเลยนะคะ ที่จะไปกันนะคะ ใช่ไหมคะ คิดได้ก็คือไปเลย <laughs> เพื่อนสวยนะเพื่อนเขินเพื่อนอายแหละก็แบบว่าไม่ไม่กล้าเข้ากล้องอะไรอย่างนี้เนาะสถานที่แรกเราจะไปที่ไหนก่อนคะ
เดี๋ยว
เราจะไปผาแต้มกันนะคะ ซึ่งก็ผาแต้มก็ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้นๆเลยนะคะ ของจังหวัดอุบลราชธานี
รถ นะมึง
เนาะ ค่ะบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้นะคะ นี่ เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลค่ะ แต่ว่ารถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
เทศกาลปี
เทศกาลปีใหม่นะคะ แต้ม นะคะ ห้ากิโลเมตรนะคะ ก็เข้าไปได้เลย โอ้ นี่นะคะ โอ้ คือเย็นค่ะวะ อ๋อแอร์เนาะเปิดแอร์ <laughs> ไม่ไม่ได้เย็นธรรมชาตินะคะแอร์ในรถนะที่เย็นก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ที่ทำการ อะไรนะทางเข้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ นี่นะให้ดู
คือจุดตรวจเหรอ
ใช่เหรอ นี่ค่ะเขาตรวจไข้ไง
กูต้องเอา
นี่เขาก็จะมีอ่ะพี่เจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจวัดไข้นะคะ นี่ก็จะเป็นด่านเก็บค่าผ่านทางค่ะ
เท่าไหร่คะ สองอะ
นี่นะคะเราก็จะได้เป็นในส่วนของเขาเรียกอะไรนะ ตั๋วเหรอเขาเอิ่นตั๋วบอ
เออมันคือเป็นบัตรผ่านทางเข้าอะ
เหมือนเป็นบัตรผ่านทางเข้าอุทยานนะคะ ก็ เป็นรถนะคะ ก็ตกอ่า
ก็จะมีค่ารถแล้วก็ค่า
อยู่สามสิบบาท มีค่าจอดรถ
ค่ายานพาหนะ
ยานพาหนะนะคะ ก็ เท่าไหร่นะร้อยสิบบาท เรากำลังเดินทางเข้าไปแล้ว ก็ว่าอยู่ มึงขับช้าๆเด้อ ทางโค้งมึงไม่ต้องขับเร็วขนาดนั้นนะอีดอก บ้านเจ้าหน้าที่บ้านมณีเทวา นี่บรรยากาศ มันเป็นเหมือนลานกลางเต็นท์ นี่ไงปะ นี่ลานจอดรถ
ลานกลางเต็นท์นี่หรอ
ถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติ ผาแต้มนะคะ เขาไปจอดรถกันก็ถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้เรา
ก็คือ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ หรือว่าผาแต้มเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะไปที่ผาแต้ม
คุณใส่รองเท้าส้นสูง
ไปดูผาแต้มนะคะ นี่ก็จะเป็นแผนที่นะคะ
อ๋อนี่คือจุดที่เราอยู่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยข้างล่างก็จะมีเป็นเอ่อเป็นภาพวาด ภาพเขียนสีโบราณเนี่ยมีผานงผา
อะไรคืออเล็กซานเดอร์
ผาเป็นจุดที่ถ่ายทำภาพยนตร์อเล็กซานเดอร์มหาราช นะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของผาหมอน นะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บ้านเราคือไกลมาก ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ บริเวณ หน้าผาแต้มนะคะ นี่ให้ดู มันไปอีกนิดนึง นะคะ นี่เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ที่จะดูผาแต้มไปพร้อมไก่ พร้อมยังคะ พร้อมยังเอ่ย พร้อมยังเอ่ย พร้อมยังคะ สามสองหนึ่ง บริเวณ หน้าผานะคะ ผาแต้มนะคะ ส่วนนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่บอกว่าอยากให้ไก่นะคะ พาลงไปดูภาพวาดเขียนในประวัติศาสตร์นะคะ หรือว่าภาพที่เขาเขียนโบราณนะคะ ไป search Google ดูได้เลยนะคะ ไก่ไม่พาเธอลงไปนะคะเดือดร้อนมากนะคะ ถือว่าอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ ก็ สวยค่ะ เต็มสิบก็คือให้สิบเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ แต่ว่าเหมาะกับมาช่วงแบบหน้าหนาวนะคะ ถ้าเป็นช่วงแบบ มีนาเมษานะคะ อย่ามาเลยค่ะอีดอก ตายแดดค่ะอย่าสิพากันมากนะคะ เนี่ยช่วงนี้ลมมันเย็น โอ้โหดูดูดูผมก่อน เนี่ยร้อนก็คือก็คือไม่ร้อนน่ะ งงปะ เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปจะพาไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันแล้วกันเนาะเพราะว่านี่ก็คือมาแบบไม่มีแผนนะคะ คิดจะมาก็มานะคะผาแต้ม เดี๋ยวค่อยไปดูไปลุ้นเอาเนาะว่าสถานที่ต่อไปไก่จะพาไปไหนนะ โอเคนะคะ แล้วในสถานที่ต่อไปนะคะก็ จะเป็นเสาเฉลียงนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าจะเป็นเสารูปทรงเห็ดนะคะ นี่ เป็นเสาเฉลียงนะคะ จะเป็นเสาเฉลียงเป็นประติมากรรมทางธรรมชาตินะคะ เกิดจากกระบวนการ ผุกร่อนที่เกิดในบนชั้นหินอ๋ออ่านเอาละกว่าดีกว่าเนาะ นี่นะคะ จะให้ดู ดัดซอง นี่ นะคะหืม แสงไม่ได้เลยนะคะ นี่ให้ดูความยิ่งใหญ่อลังการ นะคะ นี่ ก็รูปทรงแปลกตานะคะเหมือนทรง รูปเห็ดนะดู ด้านบนเห็นไหมเอ่ยไม่เห็นเลยนะคะ ก็ให้ดูเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะเพราะมันก็ไม่ค่อย แล้วสถานที่ต่อไปนะคะ
มีอะไร
ที่ไก่จะพาเพื่อนๆไปกันนะคะ ก็คือน้ำตกสร้อยสวรรค์นะคะ เราจะไปดูกันว่านะคะ ช่วงนี้จะยังมีน้ำให้เราไปดูกันหรือเปล่านะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะในเขตน้ำตกสร้อยสวรรค์นะคะ ซึ่งดีอย่างหนึ่งคือเราซื้อบัตรอะไรนะเขาเรียกบัตรอะไรนะอีกแล้วกูลืมอีกแล้ว บัตรเข้าอุทยานนะคะ มันก็สามารถเข้าได้หมดเลยในอุทยานแห่งชาติผาแต้มค่ะที่น้ำตกสร้อยสวรรค์เราก็เลย ไม่ได้จ่ายเพิ่มนะคะ ซึ่งตรงที่ผาแต้มกับน้ำตกสร้อยสวรรค์เนี่ย มันจะห่างกันประมาณเอ่อเกือบยี่สิบโลมั้งที่พามา เนี่ยอีคนขับมันไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่ามันมัวแต่คุยโทรศัพท์เนาะแล้วก็แบบเออใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วจริงๆก็คือยังไม่ถึงหรอก ยี่สิบกิโลนะคะ นี่อยากให้ดูระยะทางในการเดินเข้าไปชมน้ำตกนะคะ ดูค่ะสองข้างทาง มีแต่ ป่าไม้นะคะ นี่ เขาบอกว่าห้าร้อยเมตรนะคะ ห้าร้อยเมตรไม่มีอยู่จริงค่ะ <laughs> มึงใกล้ถึงแล้ว เจนเย็นนะมึงเนี่ยมึงหยุดก่อน กูได้ยินเสียงน้ำตก <laughs> ได้ยินเสียงน้ำเหมือนเหมือนเสียงน้ำไหลอ่ะเหมือนเป็นเสียงน้ำตกอ่ะ ให้กำลังใจไงยีดอก ให้มันรู้สึกว่าเออมันใกล้แล้วนะ
จริงๆน่าจะให้จอด
ร้อยห้าร้อยเมตรไม่มีอยู่จริงนะคะ
ไม่จริง
อืมไม่มีอยู่จริง
น่าจะเกิน
นี่เขาบอกยินดีต้อนรับสู่น้ำตกสร้อยสวรรค์ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยนี่ฉันไปอ่านรีวิวมานะเขาบอกว่ามันจะเหมือนแบบมีน้ำตกสองน้ำตกอ่ะเป็นโยยแบบเป็นมาอย่างเงี้ยเหมือนแบบสร้อยสร้อยบนคออ่ะ
เกินห้าร้อย ดิ
คือสร้อยอยู่คออ่ะแล้วมันสีสวย
เขาก็เรียกว่าสอยสวรรค์
แมนก็เลยเป็นสร้อยสวรรค์ซึ่งมีน้ำตกสองน้ำตกโยยลงมาหากันนะคะอ้าวถึงแล้วค่ะ
ถึงใส่เริ่มตก
นี่ไงถึงทางเข้าอีกแล้ว ถึงแล้วค่ะ ถึงอะไรรู้ไหมคะ ถึงทางแยกค่ะ เอ๊ะจะซ้าย หรือจะขวาดีนะ ไปทางไหนดีคะ นี่นะคะ ภายในเขตน้ำตกของเขาก็บอกว่ามีข้อห้ามแล้วก็คือห้ามเด็ดดอกไม้ใบไม้หรือกล้วยไม้ในเขตอุทยานนะคะ ห้ามขีดเขียนทุบหรือว่าเคลื่อนย้ายก้อนหินในเขตอุทยานนะคะ หรือไม่ก็ห้ามล่าสัตว์นะคะ ห้ามล่าสัตว์นะคะ
ให้ดูไปกูนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมน้ำตกกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อุ้ยฉันถ่ายวิดีโออ่ะ ฉันไม่ได้ถ่ายรูป
อย่า
<laughs> ดีนะที่เขาไม่ได้เขียนห้ามแกล้งสัตว์ป่า นี่ถ้าฉันเขาเขียนมาห้ามแกล้งสัตว์ป่าในกูก็แกล้งมึงไม่ได้นะ <laughs> ลุยดอกแต่งตัวมาตามธีมสิอีดอกเขียวทั้งป่าเลย ป่าก็เขียวชุดก็เขียว
เอาธรรมดาเนาะธรรมดานะคะ
นี่นะคะ น้ำตกสร้อยสวรรค์เดินตรงไปเนี่ยเห็นไหมมึงได้ยินเสียงน้ำปะ น้ำตกสร้อยสวรรค์นะคะ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ส่วนนี้จะเป็นทางลงน้ำตกสร้อยสวรรค์นะคะ
อีโต้มันเป็นแบบนี้จริงเหรอเนี่ย
เออลงมาเถอะ มากับกูนี่ โอ้โห
โอ้
ทางลง ทางลงไม่ชันเลยค่ะ ไป ไปด้วยกัน มาเลยไม่เป็นไร
มึงเบิ่งสุดกูกับการแต่ง
ไม่ชันหรอกเราถือว่าเราไปเก็บ เอ่อ บรรยากาศ เก็บภาพเนาะ เดินลงมาตามกูมาเลย ไม่ชันหรอกมึงแค่นี้เอง
อืมไม่ค่อยใช่
เราเป็นผู้หญิง
เฮ้ย
อะไร
กูไม่ไป
มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นมึง
ถ้าจะบอกว่าสามร้อยขั้นคือกูไม่ไปจริงๆเลย
ไม่ไม่ เราเป็นผู้หญิงยุคใหม่เนาะ เราก็ต้องแบบช่วยเหลือตัวเองได้
กูกูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตอนไปเสียบัตรแล้วเขามองกู
อุปสรรคอะไร
<laughs> กูจะมากูจะมาน้ำตกจริงเหรอ
เขาบอกอีนี่มึงน่าจะใส่ชุดที่มันแบบทะมัดทะแมง มันจะรู้หรือเปล่าว่ามันต้องลงบันไดอะไรอย่างเงี้ย
กูจะบอกว่ากูบ่เหมาะกับมาแบบเนี้ยกูเหมาะกับการไปคาเฟ่มาก
เออน่ะ มึงไหนๆมึงก็มาแล้ว
อีโต่ง
ฮะ
อีเหี้ยมึงดู
<laughs> เดี๋ยวให้ดูนะคะท่านผู้ชมให้ดู มึง เหี้ยยังเป็นเหวว่ะ
โต่งนะมึงมันมีกูกับมึงสองคนนะเว้ย
เออ ไม่เป็นไร มึงตอนจำไม่ได้เหรอตอนที่ค่ายทหารน่ะ กูก็ช่วยเหลือมึงจะกลัวอะไร
ใช่เผื่อกูกิ้งตกเลย
<laughs> โอ้ยอยากให้ดูอยากให้ดูทางนิด
ตาย
นี่ไงมันเหมือนมีคนตามเรามา
เพราะมันไม่มีน้ำอ่ะ
นี่ไงมันเหมือนมีคนตามเรามาอยู่มึง ไม่ต้องกลัวนี่ไงอ๋อมึงมันจะถึงแล้วตรงนี้เอง มาเร็ว
โอ้ย
เดินลงมาเร็ว
มึงสุดกู
อือหือ อันนี้นะคะ เหมือนเป็นอ่ะ เป็น นางไม้นะคะ ประจำป่าประจำน้ำตกนะคะ ไปเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างเลยดีกว่าเนาะมันค่อนข้างที่จะแบบชันแล้วก็อันตรายนิดนึงเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเขาเราเจอกันข้างล่างค่ะ
กูบ่เคยมาจักเทื่อแม่หามันแต่กูอยู่อุบลเนาะ
นี่ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
มันเห็นเหมือนกันเหมือนมัน
นี่ไง ข้างล่างก็เป็นเขาเรียกว่าน้ำลงไป นี่น้ำตก <laughs> ประประทับใจ ครั้งแรกที่เห็นน้ำตกคือ ประทับเลยค่ะ น้ำตก นะคะ
เรียกไว้บ้าน
ถ้าแบบเราจะแบบให้กำลังใจตัวเองอ่ะก็แบบเรามาหน้าหนาวอะเนาะมันไม่มีน้ำอะเนาะ
เหนื่อยตาลอยเลยกู
เราไปนั่งพักก่อนปะไหนตรงนั้นน่ะเราก็ถ่ายรูปให้ตรงน้ำตก
ให้กูไปนั่งพัก
เออจริงๆชุดคือชุดมึงอ่ะเหมาะกับธีมน้ำตกนี้มากที่กูตั้งใจพามึงมาน้ำตกสร้อยสวรรค์คือ
มึงดู
มันเหมาะกับชุดมึง
บอบอเลยสนองตัณหาแล้วก็
มาก น้ำตกโซ ไอ้น้ำเยอะ น้ำตกคือปังมาก ดูค่ะ
น้ำดำมาก
<laughs> อีดอกคุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ยที่กูเดินลงมาเนี่ย น้ำตกสามหยด กูเหี่ยวยังหลายกว่าอยู่ อ่ะถือว่าเรามาเก็บภาพแล้วกันเมือง น้ำน้อยมาก ไปแล้ว บ๊ายบาย
Good morning นะคะทุกคน โอ้ยเมื่อวานเดินเที่ยวกันแบบเหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วตอนตกเย็นไปก็ ดึกก็ไปนั่งชิลด้วย อยู่ที่ร้านนั่งชิลร้านหนึ่งนะคะ ขอไม่บอกร้านเนาะ ชื่อว่าร้านแสงตะวันนะโขงเจียมนะคะ ตอนนี้อาการดูจากสภาพนะคะ อย่างที่เห็นเลยเนาะ ก็ โดยรวมเที่ยวเมื่อวานก็ สนุกนะคะ อยากให้เพื่อนๆมากันนะคะ ที่โขงเจียมมีที่เที่ยวให้เยอะเลย จริงๆมาวันหนึ่งแทบจะไม่พอเลยนะคะ อยากให้มากันหลายๆวัน แผนกันดีๆนะคะ ก็ยังไงไก่ก็ขอปิดคลิปนี้นะคะ ด้วยบนที่นอนตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับบ้านและ ยังไงนะคะ ใครที่ชอบคลิปของไก่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจของไก่นะคะ ช่อง YouTube นะคะ Facebook ของไก่ด้วยนะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย